นี้สั้นๆในการที่เราจะใส่ ปกคลิป YouTube นะคะทำไมเราต้องใส่ ปกคลิป YouTube เพราะว่าคลิป YouTube อ่ะบางทีถ้าเราไม่ได้ใส่ปกนะคะมัน จะขึ้นโชว์ บางทีเราอ้าปากบางทีอยู่ในท่าที่มันไม่สวยมันจะไม่ดึงดูดให้คนเข้ามาดูได้นะคะทีนี้วิธีการใส่ปกคลิปเราต้องไปทำภาพปกคลิปไว้ก่อนอาจจะด้วยแอปพลิเคชันอย่างอื่นหรือว่าตกแต่งภาพมาก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ เราต้องมี YouTube Studio ด้วยนะคะก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถโหลดฟรีมาได้เลยนะคะเสร็จแล้วให้เราเข้ามาที่ ช่อง Channel ของเรานะคะในช่องของเราเนาะแล้วก็มาที่ YouTube Studio นะคะ ทีนี้ ให้กดตรง ที่มี3ขีดข้างบน แล้วก็ไปที่วิดีโอ มันจะมีดูอันล่าสุดข้างบนนะคะที่นุ่นยังไม่ได้ใส่คลิป นะคะยังไม่ได้ใส่ปกคลิปนะคะเพิ่งตัดต่อเสร็จนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราจะใส่ปกนะ เลือกเสร็จแล้วนะคะมันจะมีตรง รูปดินสอตรงที่คลิปวิดีโอเห็นไหมคะแล้วก็แตะเข้าไป แตะเสร็จแล้วนะคะแตะอีกครั้งหนึ่งที่ตัวรูปดินสอเสร็จแล้วนะคะมันจะมีภาพที่เขาแคปมาให้เราถ้าเราไม่เอานะคะให้เราไปเลือกภาพที่เราสร้างไว้ได้เองนะคะทีนี้นุ่นสร้างไว้แล้วนะคะนุ่นเลือกภาพนี้ สวยไหมเลือกภาพนี้นะคะเสร็จแล้วให้กดเลือก เห็นไหมคะนี่คือเสร็จเรียบร้อยในการที่ใส่ปกคลิปวิดีโอง่ายไหมคะด้วยมือถือง่ายมากเลยนะคะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึก รอแป๊บหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะเรากลับไปดูนิดนึงนะคะเห็นไหมคะว่า วิดีโอแรกที่ก่อนที่เราจะใส่ปกคลิปมันยังไม่มีปกเลยนะคะแต่ตอนนี้เราใส่เรียบร้อยนะคะเราก็สามารถแตะเข้าไปดูได้เห็นไหมเรียบร้อยเลยสวยงามนะคะโอเคนะคะง่ายๆมากเลยนะคะจากมือถือเราทำได้ ไม่ถึง3นาทีด้วยซ้ำเพื่อนๆลองทำดูนะคะ